วันพฤหัสบดีที่วันที่ 3 กรกฎาคม 2025 การซิงโครไนซ์สัญญาณ EBS ครั้งล่าสุด จะถูกตรวจสอบหลังจาก Operation Tesseract เสร็จสิ้นการซิงค์รีเลย์พลังงานเทสลา กับกริดล็อกเวลา QFS การแจ้งเตือน EBS จะเริ่มขึ้นคำสั่งทางทหารจะให้ล่วงหน้าสำหรับความพร้อมในการเปิดตัววันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม มม้า 2025 ทรัมป์เป็นเจ้าภาพจัดปาร์ตี้วันประกาศอิสรภาพในวันกระตุ้นโลก ซึ่งเป็นเวลา 250 ปี หลังจากปี 1776 สาธารณรัฐตามรัฐธรรมนูญฟื้นอำนาจจะให้สหรัฐอเมริกา กลับมาเป็นอิสระหลังจากประเทศอเมริกา ถูกเปลี่ยนเป็นบริษัทอเมริกา ซึ่งควบคุมโดยชาวต่างชาติในปี 1871 City of London ในวันนี้ QFS การรีเซ็ตทางเศรษฐกิจของเกสารา NESARA และการเปิดตัวเทคโนโลยีการรักษาที่เป็นความลับ จะเริ่มเกิดขึ้นในที่สาธารณะ 24 ชั่วโมงข้างหน้า สิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่สำหรับโลก จะมีการประสานงานสัญญาณระดับโลก ผ่าน QFS เพื่อประกาศต่อโลกว่าสาธารณรัฐอเมริกันแห่งใหม่นี้ มีพื้นฐานมาจากแนวคิดในรัฐธรรมนูญฉบับเดิม 1776 การประกาศของ Planetary Jubilee การออกอากาศ EBS เต็มรูปแบบจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่วันที่ 5 กรกฎาคม ถึงวันจันทร์ที่วันที่ 14 กรกฎาคม การเปิดตัวการซิงค์ไบโอเมตริกมวล QFS Rainbow Note ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา บริบทนี้จะกลายเป็นวิธีหลักในการทำธุรกิจทั่วโลก และสกุลเงินเฟียตเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย โครงการเตียงแพทย์นานาชาติ เริ่มในวันเสาร์ที่วันที่ 5 กรกฎาคม 2025 มันจะรักษาทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ที่ไหน หรือมีเงินเท่าไหร่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการฟื้นฟูในวันอาทิตย์ที่วันที่ 20 กรกฎาคม พลเมืองที่ได้รับการยืนยันระดับเทียร์ 1 มากขึ้นทหารเด็ก และผู้ป่วยเรื้อรัง จะสามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวก เตียงเมดเบดได้